อึฟ อุ๊ยน่ารัก สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เราจะกลับมาทำพวงกุญแจเรซิ่นโทโทโร่นะคะ นี่เลยนะไปเจอมาน่ารักสุดๆเลย แต่ที่สำคัญนะคะ อันนี้เขาเรืองแสงด้วย วันนี้เราจะมาทำทั้งหมด 8 ชิ้นกันเลยนะคะ จริงๆนะชุดทำเรซิ่นปาปาภาทำได้ทั้งหมด 12 ชิ้นนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำหลายชั้นหน่อย เพราะฉะนั้นเราจะทำแค่ 8 ชิ้นเท่านั้น ดูซิน้ำยาจะเหลือหรือเปล่า ถ้ายังไงเราไปลงมือทำกันเลย เนื่องจากเราจะทำ8ชิ้นทีเดียวเลยนะคะ เราต้องมีแม่พิมพ์เพิ่ม อันนี้สามารถหาซื้อเพิ่มได้ตามทั่วไปนะคะ ร้านเบเกอรี่อะไรก็มี หรือว่าปาปาภาก็ได้นะคะ เพราะว่าในชุดจะมีให้แค่ชิ้นเดียว พอมีชิ้นเดียวเราก็จะต้องเวียนทำไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการที่แบบว่า <laughs> เสียเวลานิดนึงนะคะ แต่ว่าให้เป็น1ชิ้นนะคะ ถ้ายังไงเรามาผสมน้ำยากันก่อนเลย ก่อนแรกนะพี่พาจะผสม A 10 ml แล้วก็ B 10 ml นะคะโอเคค่ะ พอเราได้น้ำยาแบบนี้แล้วนะคะ เราจะเทให้เขานอนก้นนะคะ แค่นิดเดียวเท่านั้น แค่พอแบบว่าแตะแตะบล็อกเท่านั้นเองเนาะ เทเข้าไปเลยทุกอันค่ะ เทไปคนละนิด คนละหน่อย คนละน้อย ให้ทั่วๆนะคะ ค่ะ มาดูบล็อกกันใกล้ๆนะ ถ้าสมมุติอย่างเงี้ย ฝั่งนี้เต็มแล้ว ฝั่งนี้ยังไม่เต็มเห็นไหมคะ เราก็ใช้ไม้ไอติมเขี่ยเลยค่ะ ให้เขาทั่วๆบล็อกแบบนี้เลย ค่ะ แล้วก็มาถึงตอนที่ปาปาภาชอบที่สุดค่ะ คือใส่สติกเกอร์ลงไปนะคะ เราจะใส่สติกเกอร์ลงไปโดยการคว่ำหน้าลงค่ะ จะใส่เจ้าอ้วนนี่ก่อนเลย <laughs> คว่ำหน้าลงนะคะ เพื่อให้สติกเกอร์ของเราชัดเจนนะคะ เวลาหงายออกมาค่ะ นี่ค่ะ กดลงไปเลย เจ้าอ้วนของเราจะได้ตัวเดียวในนี้โดดๆเลยนะคะ เพราะว่าอ้วนมาก ได้แล้ว เวลาเรซินออกมาข้างหน้าก็จะใสหมดเลยค่ะ ใสสวยทุกอัน แล้วเราจะใส่สีเรซินทับลงไป หรือว่าเราจะใส่กากเพชรลงไปก็จะสวยสดงดงามค่ะ โอเค ใส่ลงไปให้ทั่วๆเลยนะคะ โอเค เราจะมาเริ่มใส่กากเพชรกันเลยนะ พอได้แล้วใช่ปะ เราก็จะผสมน้ำยาอย่างละ 15 ml นะคะ แล้วกากเพชรแล้วแต่เราเลยว่าเราจะใส่สีอะไรบ้าง วันนี้อยากใส่ให้หลากหลาย ยาได้อย่างนี้แล้วนะ เราก็จะเอาน้ำยาหยอดใส่เข้าไปในบล็อกค่ะ ให้ทั่วเหมือนเดิมเลย ค่ะพอเราเทน้ำยาแล้วนะ เราก็ใส่กากเพชรลงไปค่ะ ตามชอบเลย เราจะใส่ทุกๆสีเพื่อให้ดูว่าเวลามิติที่ออกมาเนาะเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ จะโรยให้ดู คือเราจะโรยไปทั่วๆให้แบบ มันจมเนาะ แต่มันก็จะไม่หายไปซะทีเดียว เพราะเราแบบว่าวาง top ไปแล้วรอบหนึ่งนึกออกไหมคะ มันก็จะเป็นประมาณนั้น ใส่ให้ทั่วๆเลย เทคนิคนะ การโรยกากเพชรนะ เวลาเราโรยไปตรงกลางแบบนี้นะคะ กากเพชรเขาจะค่อยๆหุบเข้ามาหุบเข้ามาค่ะ เราต้องพยายามโรยรอบๆเนี้ยให้สวยงามนะ เพราะเวลาเราแกะออกจากบล็อกนะ เวลานั้นนะมันจะเห็นเป็นช่องว่างระหว่างตรงนี้เยอะเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยค่อยๆดูดเข้ามาละ พี่พาโรยไปตรงนี้แล้วนะ แต่ว่ามันก็จะค่อยๆดูดกลับเข้ามาตรงกลางนะ พยายามโรยให้ขอบๆเนาะ อันนี้เราทิ้งให้แห้งอีก4ชั่วโมงนะคะ แล้วเรากลับมาเทอีก top หนึ่งค่ะ วันนี้เราทำทั้งหมด3 top เลยก็ยุ่งยากนิดนึงแต่รับรองคุ้มค่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้ top ที่2ของเรานะคะ ที่ใส่กากเพชรก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะเทกากเพชรที่เป็นเศษๆนะคะ ทิ้งไปนะคะ โดยการหาอะไรมาลองนิดนึงเนาะ นี่ค่ะ เพื่อไม่ให้เขาลอย อุ้ยไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรลอยเลยนะคะ ควรจะเทคว่ำแบบนี้เพื่อเวลาเราทา top สีขาวเข้าไปไม่ใช่โรย top สีขาวเข้าไปนะ มันจะทำให้กากเพชรลอยขึ้นมาแล้วก็จะไม่สวยเนาะเราก็ผสมน้ำยาเรซินนะคะ 15 ต่อ 15 เหมือนเดิม ใส่สีผสมเรซินสีขาวลงไปแล้วเทเลย แล้วก็รออีก 4-6 ชั่วโมงนะแห้งอีกทีหนึ่ง เทเลย นี่นะคะ สีผสมเรซินที่เหลือนะ เหลืออยู่ใช้ได้อีกประมาณ 4 อันได้นะคะ อีกเยอะเลยนะคะ นี่ยังเหลือใช้อยู่นะคะ เก็บไว้ได้ค่ะ แล้วก็สลิงนะ ถ้าเราจะมาทำรอบหน้าแล้วดึงสลิงไว้ค่ะ ดึงแบบนี้ แล้วก็ห่อกระดาษเช็ดชู่ไว้นะคะ เช็ดให้เรียบร้อย ห้ามล้างน้ำนะ อันนี้รอแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่แห้งแบบว่าแข็งมากนะ พี่พาจะมาแกะตัวนี้เลย พวงกุญแจที่แถมให้ นี่เราจะแถมที่ห้อยโทรศัพท์5อันแล้วก็พวงกุญแจ5อันนะคะแล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะตัวเชื่อมนี้สำคัญนะตัวเล็กๆเนี่ยเราจะต้องใช้ตัวเล็ก ตัวนี้เอาไว้หมุนเข้านะคะเดี๋ยวเราจะแกะมาให้ดูอันนึงก่อน ตื่นเต้น โอ้โหอันนี้สีเขียวนะคะ อึฟ อุ๊ยน่ารักสุดคิ้วนะคะโอเคเราลองมาหมุนดูเนาะว่าถ้าเขายังไม่แห้งสนิทอ่ะสามารถหมุนได้ คือว่าตัวสีขาวหมุนได้แต่ว่าตัวอื่นเริ่มแห้งกันแล้วนะ นี่ใช้มือหมุนเพียวๆได้เลยนะคือชั้นสีขาวนั่นเองนะคะ โอ้โหเจ็บ ไม่ได้ใช้ อะไรเพิ่มเติมนี่หมุนได้เลยนะเดี๋ยวเราจะมาใส่ห่วงกันอย่างนี้ทุกอันเลยค่ะ หูอันนี้สีชมพูน่ารัก สีเหลือง นี่พอเราได้แบบนี้ใช่ไหมด้านข้างอย่างเงี้ยเขาจะมีความคมนะคะให้ใช้กระดาษทรายอันนี้ซื้อมาแบบหยาบๆนะ <laughs> เบอร์2นะคะเบอร์2เบอร์3อะไรอย่างนี้นะแล้วก็ขูดค่ะแบบนี้ นี่ให้ตรงเนี้ยเขาหายคมเนาะ ขูดทุกอันเลยค่ะ
ก็จะเบาคมลง
ค่ะขั้นตอนใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเราจะเอาไปห้อยโทรศัพท์นะคะเราก็สามารถที่จะเกี่ยวแล้วก็ห้อยได้เลยไม่ต้องใช้ตัวหนีบอะไรอีกนะคะนี่ค่ะนี่ เป็นแบบนี้ น่ารักก็ ใช่แต่ถ้าสมมุติเราจะใช้เป็นพวงกุญแจใช่ไหมคะเราก็จะต้องเอาอันเล็กที่แถมให้ค่ะแบบนี้นะคะ อ้าออกค่ะ นี่เลอะอะไร แล้วก็ใส่ห่วงในกุญแจนี่ค่ะพวงกุญแจแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปอีกทีนึงค่ะ แล้วก็ปิดค่ะ อันนี้อาจจะแข็งนิดนึงเนาะต้องให้ผู้ปกครองทำนะคะเด็กอาจจะทำยังไม่ค่อยได้ นี่ สีชมพูน่ารักเป็นพวงกุญแจไปห้อยที่กระเป๋าได้เลยนะคะน่ารักไหม ทำอย่างนี้ให้ครบทุกอันเลยค่ะทำสลับกันไปเรื่อยๆ นี่นะคะสิ่งที่เหลือเนาะก็จะเหลือที่ยึด2อันนะคะห่วงอันนึงพวงกุญแจอันนึงอย่างนี้แล้วก็ที่ห้อยโทรศัพท์อันนึงนะคะเราสามารถเก็บใส่ซองซิปเอาไว้ใช้รอบหน้าได้นะวันนี้เราทำทั้งหมด8อันนะคะ ก็เลยจะเหลือตามนี้เป๊ะๆเรามาดูทีละอันกันเลยค่ะ โอเคค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะอุ้ยสวยสว่างวับเลยนะคะตอนที่พี่พาเอาไปลองเรืองแสงดูนะก็เรืองแสงไม่ค่อยเยอะเนาะก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะแต่ว่ารวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะน่ารักสุดๆเลยค่ะเอาไปเป็นของขวัญวันเกิดของขวัญวันปิดเทอมเปิดเทอมนะใกล้ปิดเทอมแล้วเนาะดีใจวะ <laughs> ดีใจเลยนะเห็นใบมาเมื่อเช้านี้เองนะว่าเอ้ยจะปิดเทอมแล้วนะคะปิดต้อง1เดือนแน่เลยน้องๆปิดกี่วันกันบ้างก็คอมเมนต์บอกได้นะคะเรียบร้อยแล้วถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนนะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ